สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มาลุ้นฮานอยของวันที่ 23 ก่อนอื่นขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดเลขก็บ่มีสมาธิ ฟ้าวหลายรีบหลายแต่ละวันเนาะจ้ะละ มื้อนี้เลขบ่เข้าของวันที่ 23 เลขบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ ขอโทษขออภัย กาชาดเพิ่นออก 28643 เฉพาะกิจ 90316 ที่เข้าแน่ตั้งแต่ 1661 ตรงนี้เนาะพี่น้องว่าบ่นี่ ตรงนี้ เข้า 6116 พิเศษ 078 กับ 02 นี่จัด 0 หลักสิบไว้นี่ 0 หลักสิบจัดไว้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ เลขบ่เข้ามื้อนี่ 903 ว่าซั่นหม่องนี่ จัดไว้ 509 ว่า 506 เพราะว่า ปกติ 35874 VIP 57281 นั่น เลขหลุดไปเด้อพี่น้องเด้อ เลขหลุดไป เพราะว่า เขาวิ่งรูดตรงนี้ เขาวิ่งรูดตรงนี้ ตรงนี้ 903 อยู่พี้นะพี่น้อง นี่จัดไว้แบบนี้ ชนอยู่แบบนี้ แบบนี้ วางไว้หม่องนี้ นี่เข้าอยู่ปกตินี่ 58 ว่าซั่น เข้าตัว 5 เข้า 9 เข้า 0 หลักสิบว่าซั่น ตรงนี้แล้วจะได้ 0 หลักสิบ ตรงนี้เนาะ พี่น้องว่าบ่ มื้อนี้เลขเข้าน้อยคู่ เข้าแต่ 6116 กับ 0 หลักสิบ กับวิ่งรูดที่ 5 กับ 9 ขอโทษขออภัย แต่ผาเฮ็ดคลิปมามีมื้อนี้ เป็นมื้อแย่ที่สุด พี่น้องรู้ดี พี่น้องติดตามแม่มิลามา 2-3 ปี พี่น้องจะรู้ดีเนาะจ้ะเนาะ เอามาลุ้นต่อของวันที่ 24 มื้อนี้มันต้องมาละพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มบ่เฮามื้อนี้ ตัวชอบเด้อจ้ะเด้อบาดนี้ เอาไปได้สี่น้อย อยากไปกาชาดก็ไปกาชาดนำเด้อจ้ะเด้อ ของวันที่ 24 เป็นแนวทางของฮานอย หลักสิบหลักหน่วย สิบได้ 3 ได้ 0 ได้ 7 ว่าซั่น หลักหน่วยได้ 1 ได้ 6 ได้ 2 เป็นตัวชนหลายบ่ บ่จ้ะ ตัวชนคือเลข 3 เพราะว่าตัวชอบแม่มิลาคือในสี่ตัวหน้านี่ เลข 0 เลข 6 เลข 1 ตัวชอบละพี่น้อง 31 36 01 06 ว่าซั่น เบิ่งมันจะมาบ่นี่ วิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูดที่ 3 หากระดาษก่อนพี่น้อง ไว้ใส่อีกล่ะ เอาแคปหน้าจอไป น้อยต่อน้อยก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้อง พิเศษหลายตาแน่เนาะจ้ะเนาะ ตัวหนังสือตัวเลขหลายนี่ หมึกอันแบบนี้ หมึกสิสอดมาแบบนี้ มันก็สิเขียนยากเนาะจ้ะเนาะ สังเกตเบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อ แคปหน้าจอไปลุ้นน้อยต่อน้อยเป็นประมาณนี้ อันนี้ปกติบ่เคยพลาดดอกพี่น้อง พลาดก็พลาดวันเดียวมาคือเก่าหม่องนี่เนาะ ปกติได้ 3 ได้ 7 ได้ 1 เป็นหลักสิบ เฮ็ดได้ตัวเดียวคือเก่าล่ะพี่น้อง พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง เฮาได้ตัวเดียวกัน ชอบเฮาค่อยซื้อ บ่ชอบเฮาก็บ่ซื้อ มันออกทุกวันเนาะ พี่น้องว่าบ่ หลักหน่วย 7 8 9 ว่าซั่น สังเกตเบิ่งเลขหลักสิบอีกเด้อบ่า โอ้ หลักหน่วยอีกเด้อพี่น้อง 7 8 9 มื้อใดก็ยากคือเก่า เฮาบ่ได้ไปลุ้นนำเพิ่น เพิ่นออกก็ได้ ก็เลยบ่เข้าเลขคือได้บ่พี่น้อง แม่มิลาว่ายากเนาะ หลักสิบหลักหน่วยนี่จ้ะ คำนวณจากเลขเอาปกติตัวบนและ 3 ได้ 7 ได้ 8 หลักหน่วย 7 8 9 พี่น้องสังเกตเลขหลักหน่วยดูบัดนี้ หลักสิบได้ 3 ถ้าตรงนี้ได้ 3 ตรงนี้จะเป็นเลข 7 หลักหน่วยได้ 7 8 9 พะนะ 7 8 9 เป็นหลักหน่วย สังเกตเบิ่งเลขตัวนี้พี่น้อง สังเกตเบิ่งตัวนี้ มันสิมาให้เฮาบ่บัดนี้ มันบ่เคยหลุดดนดอกพี่น้อง เอา มันหลุดมันก็สิหลุด มื้อเดียวเท่านั้นละ เมิด 00 มาจากพิเศษไปได้ทุกน้อย 00 มาจากพิเศษ พี่น้องสังเกตเบิ่ง 77 มาจากปกติ สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้กับจุดนี้ล่ะพี่น้องสังเกตเบิ่งตัวเลขเด้อ ชอบค่อยซื้อ บ่ชอบเฮาก็เบิ่งซื่อๆ คือแม่มิลานี่ แม่มิลาก็เบิ่งซื่อๆ ซื้อบ่เป็น 88 ตรงนี้เด้อจ้ะ 77 88 ว่าซั่น ชนอยู่ นี่ชนอยู่ 88 ของปกติของ VIP นี่อีกนี่ 88 99 พะนะ โอกาสจัดบ่เลขเบิ้ล เลขมาศูนย์หน้าเด้ มา 02 และ 03 วิ่งรูดที่ 3 กับ 1 บัดนี้จะจัดไว้แบบนี้เด้อจ้ะเด้อ 3 กับ 1 ว่าซั่น ตัวชอบ นี่ 3 กับ 1 กับ 0 กับ 6 วิ่งรูดได้ บางทีออกแบบนี้ แบบนี้ได้สี่ตัวหน้านี่ตัวชอบของแม่มิลาเด้อจ้ะเด้อ คงจะมาละมื้อนี่ สี่ตัวหน้านี่ แม่มิลาว่า พู้นแล้ว ซื้อบ่เป็นเด้อจ้ะเด้อ มักซื่อๆ มักเฮ็ด มักคำนวณล่ะจ้ะ เอา ของฮานอยมื้อนี้วันที่ 24 ขอให้ปังๆ ทุกคนนะพี่น้องเด้อ ขอให้รวยๆ กันทุกวัน เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า